โอเคเพื่อน thank you thank you หลายๆขอบใจขอบใจ
เออ
โอเคโอเค
เห็นราคาบ่ตกใจตัวน่ะหรือว่าอันนี้มาเอาของให้เพื่อนซีเนาะ นี่แหละ
หยาดลงไปแล้วน่ะ
โอเคสวยงาม
กำลังเห็นงานมาเลย
แมน
เออ
ไอ้ซะหน่อยไอ้ซะหน่อย
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อลุงคำศรี
<laughs> พอลุงคำสี
ผมลุงคำศรีครับก่อนที่น่ะ
เอ อลุงคำสีได้ที ค่ะ
แล้วทำไมคุยราคาเนี่ย
ตาอันนี้
ตาเข้าละ
เออ
เราอยากตัด
เออเขาเฮ็ดติดป้ายขายเลย
แมน
ไป
เนี่ยลูก
อ้อมหัวเอ้ย
เฮ้ยลวดน้ำมันจะแทงตา
ออกบ่ได้
ต้องอยู่ในกล่องนำพอดี
เออ
เออเฮ็ดวันอาทิตย์
เออท่านคุยกับอาทิตย์เนาะ
เราถ่าอยู่ติ
เอาบ่
อ้าวแล้วนี่พอดี
เดี๋ยวหอสุดไปก่อนบ่
ไปก่อนนะมันจะทำแบบว่า
เออแมนอยู่ อย่างเขาถ่า
เดี๋ยวเราจะกลับมาเฮ็ดกันก็ได้
คุยกันมาโดดดอกเนาะ
บ่โดนบ่โดน ก็คุยข้าวหนึ่งก็ฟ้าวมาโลด เอาวางไว้หั่นล่ะไผสิไปเหยียบอยู่ทางในปานนั้น
เอาบ้านก่อนบ่
เออ
สิไปคุยราคาหรือไปเบิ่งหยัง
ไปเบิ่งงานคุยราคาเนี่ย
เออคุยราคาแล้วบ่ให้ส่งบ่ได้เด้อ
ได้งานเข้างานด่วน
ฮะ
คุยราคาก็สิบ่ให้ส่งบ่
ว่าหาคุยกันเนาะ
คุยแล้วเขาไปเขาพี่เดี๋ยวเขาคุยนะ
เออเออไป
เดี๋ยวเขาไปดู
อ่ะอ่ะ ไปรับงานต่อพี่น้อง
รับงานต่อกำลังเห็นเบียกเจ้าของ ครึ่งโดดน้ำเพิ่มเนาะ ย่านม้ามกระโดดเขา
โอ้ยมันโดดบ่ได้ดอก
ผู้บ่าวสิมาผู้บ่าวสิมาหา
ย่านผู้บ่าวมาหาลูกสาวหวง นี่แหละกิจ
ว่ามันน่าจะโดดบ่ได้
กิจกรรมประจำวันซื้อรถน้ำมาร้อยสามสิบกว่าบาท
ได้กินบ่นี่สองฟักนี่
ได้สองเส้น
มันเหียมันไผบ่หักมันคือร่มลง
เกิดเองบ่ได้
เออ
ไผบุหักมัน
นี่อ้าวผู้ใดไปหาอีกน่ะ
อืม ห้อยมันบ่เหียง
เสียดายเว้ย
ไผเอายังไม่หมามันแล่นตำบ่วะ
รู้
ข้าวโพดมาเกิดข้างบ้านกำลังเป็นฝัก
หิวเขาวไปกินเขาวกันเลย
ก๋วยเตี๋ยวในใต้ตู้ซองฟิตน่ะมึงไอ้
เดี๋ยวแบบแซ่บ
ที่ใต้ข้างล่างสุดน่ะ
บ่
แม่
กินเขาวครับ
สวัสดีครับบ่าวตั้ม
สวัสดีครับพี่น้องครับ
บ่าวตั้มให้มา
มา เบิ่งงานครับตาบันครับเพิ่นเพิ่นเอิ้นมาเฮ็ดหัว
อายุเขาถ่ายอยู่เร็วๆนึกว่าไปมาแล้วได้เดิน
มาคือรวดน้ำถ่า ยัง ไปเบิ่งงานอีกงานหนึ่ง มีงาน รับจ้างแล้วทุกคนเนาะงานเสริม อ้วนๆเอากุญแจรถไปนะอ้วน เอากุญแจรถหน้าบ้านนะ ไปก็เบาตามจะได้มาเร็ว
ไปส่งไป
ถ้าไปผู้เดียวจิน่าได้มา <laughs>
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ไหนนะ
อยู่ใต้ซ่องพักกัน ทางล่างสุด
โอ้ยก็จะไม่เย็นสบายโอ้ย
เอาไปอันเอา
อุ่นน้ำบ่อุ่นอุ่นน้ำ
จะไปแช่ไว้ให้
เอาเขาไม่เข้าเบียบเอา
ไป
สวัสดีค่ะ
บัว
หนาบูดหนาเบี้ยว
ตู้เย็นก็ได้
เดี๋ยวมามัน
ไม่ใช่เหรอ ถ่ายบ้านมั้
แม่จ้ะ
พาไปคุยงานหมองเฮาสิรับจอบมาแหละทุกคนเนาะ เอาซุแนวว่าแต่ได้เงินสากกระเบือจะเลื่อนลบ
ครับ ย่างครับย่าง
ไป ไปเบิ่งงานมา โอ้
ไปลงงาน
ฟังไปเบิ่งงานเนาะทุกคนเนาะงานเฮารับจอบนี่แหละกับทีมงานนี่แหละเอาซุแนวว่าแต่ได้เงินเฮาบ่บ่เกี่ยงงานนะ ไม่เลือกงานไม่ยากจน โอ้ เกือบเกือบเป็นลงคอ แซวผู้สาวเด้อ
สาวหักหักเด้อ
<laughs>
โอ้เสียภาพพวกเลย
แซวผู้สาว ตาทรงเห็นยัง
เดี๋ยวผมมาครับผมข้าวเดียวไป รับงานเขาเดี๋ยว
ไปเบิ่งงานก่อน
งาน
สาหน่วยนั่นล่ะ
สาวหน่อยนะ
มันมีโครงการยังบ่นี่
เดี๋ยวมาข้าวเดียว
ถ้าบ่
ใส่เดี๋ยวใส่เงือถา
ตาทรงใส่บางลั่นสวัสดีครับน้าทรง
สวัสดีครับ ว่าไปใส่
ใส่เอียนน่ะใส่ปลาไหล
เดี๋ยวมาครับเดี๋ยว
เดี๋ยวส่งตัวแทนมาทีมงานเข้าไปเบิ่งงานหางานก่อน
อืม
อาทิตย์ได้ยังครับนั่น โอ้แนวขาหมด ไปไปเบิ่งงานสารหน่วยเก่าเลยเพิ่นมัวเพิ่นสิเฮ็ดหยังเนาะทุกคนเนาะ
แล้วไหนดูเราเราขาไข่ ผมมางานเรา มองไว้บอกคือ
เออ
ตั้งหู
ไอ้มันโหดแต่แล้วสิเห็นเอามือ
หูโลดแล้วสี่บอกโลดว่ามันบ่ต้อง
มาถึงศูนย์แล้ว
โอ้ย จอขึ้นใหญ่เถอะวะ
ได้
อันนี้เป็นที่ทำงานเก่าผมเด้อทุกคนเนาะนี่ โตโยต้าดีลักเนาะนี่ มันก็สีมืดแน่
โอ้ย
เขามาค่ำๆแล้ว
นี่เด็กผู้ใดยาม
มากดตังค์ไหม เขามาโตโยต้าดีลักกลางคืนถ่ายกับทุกที่สิบเจ็ด มองขายรถเนาะที่ทำงานเก่าผมนี่แหละ สี่ปีที่แล้ว
นั่นเลย
เดี๋ยว มาหามาเอาอะไรกับพี่บอย อ๋อพี่บอยกลับแล้วเหรอ
ว่าอยู่ อืมก็ฝากไว้
อ๋อ
ก็ฝาก
พี่บอยแล้ว อายแล้วฝากไว้ให้เนาะ
ไปลงไปเอาเลย เอ้ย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 เดี๋ยว
เพราะเขามาโตโยต้าเด้อทุกคนนั่นแผ่นกล่องมันทุกคนนะเห็นไหม
มันเหมือนเนาะ
ที่ทำงานเก่าผมเนี่ยสมัยสี่ปีก่อนเนาะก่อนไปอยู่ค่ายทหาร ผมเป็นช่าง พ่นสีรถยนต์เนาะเคาะพ่นสีนี่แหละผมมีความรู้เรื่องนี้เนาะ
ไปลงไปเอา เปิดดากรถเลย
ไทยนี่แหละ ไทย
เดี๋ยวให้เพิ่นลงไปเอาของใส่หลังรถก่อน
ชื่อชื่ออะไรครับ
อืม บ่ได้เอาบัตรมาว่าติ
บัตรไม่ได้มาครับ
โทรบอกพี่เขาเจ้าก็ได้
แกเพิ่งมาวางไว้เมื่อกี้แกเดิน
สวนกันเนาะอ้ายเลาเมือก่อน อ่ะ เดี๋ยวให้เพิ่นโทรหาอ้ายเลาก่อนเนาะ จั่งใด ไว้ตรงนี้ก็ได้
อันนี้มาเอาของให้เพื่อนซีเนาะ นี่แหละ ตาไฟเนาะ ส่งขามลาวตัวนี้ แม่กูสิลากกินขนมบักสีเอาเอาไปเอาไปให้มันเอาไปให้มันซะ แต่ของฝากนำของฝากจากโตโยต้าดีลัก ขนม นี่แหละไฟไฟอยู่ในกล่องเนาะ ไฟถ่ายบ่าวคำศรีบ้านพินเนาะ เฮาสิเอาไปให้ ลุงคำศรีเนาะหรือว่าอ้าย นะ อ้ายสาวน้อยนั่นแหละทุกคนเนาะพี่ขอบคุณครับ
ครับผม
ขอบคุณครับ
เดินทางปลอดภัยครับผม
<laughs> ว่าเปิดดากกันนะ
แม่เอาเข้าตรงนี้ก็ได้ โอ้ยเนาะ
เอาถือกล้องมาหน่อย
<laughs> เออเราก็ไปฝากต่อบาดนี้ เนาะ อ้ายสาวน้อยเนาะ อยู่นี่เพิ่นสิมี
อะไรสิอะไรสิไปเที่ยวต่างประเทศ ก็คือประเทศลาวนั่นเองเนาะทุกคนเนาะ <laughs> ซื้อจากไทยไปฝั่งลาว เพราะว่ารุ่นเดียวกันกับรถผมนี่แหละเนาะ รุ่นเดียวกัน ไปเดินทางไป เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ ห้องลุงคำศรีเนาะทุกคนเนาะ อ้ายสาวน้อยอ้ายแท้ๆแหละเพิ่นทำงานอยู่ไทยเนาะ โอ้นโอ้รถ ป้าย แอล อี ดี คือแสงจ้าคักแท้วะ โตโยต้าดีรักนี่
โอ้ย
ไปทุกคนเดินทาง มาค่ำแน่บ่ติดธุระเฮ็ดเวียกอยู่อันนั้นเนาะ กับฝนมันตกว่าสิบ่แต่เว้นกับฝนตกก็เลยฝากอ้ายแล้วรับของไว้ให้เซ็นรับของไว้ให้
แล้ว อ้าว ปลดล็อกแล้วบ่ สิมาเอาของไปส่ง ใบเสร็จไปนำ ขนม
ขนมตะแลกสวรรค์จะอ่านกิน เดี๋ยวเอาไปฝากคำศรีนั่นแหละ
<laughs> ไม่เราเคยกินแล้ว <coughs> ไปไปเดี๋ยวปิดให้
โอ้พอดี พอดีไปเที่ยวต่างประเทศอีกที่หนึ่ง
ไป
อะไรผลิตอยู่ไทยเนาะ
ก็มีกล่องมีหยังตามอันนี้เขาเบิดนั่นล่ะ ไป
ของแท้จากศูนย์เนาะใบเสร็จก็มีไป
สิเอาไปให้เพิ่นแม่นเพิ่นเอิ้นแท็กซี่แล้วบ่ มันมืดพี่น้องเดี๋ยวจั่ง
รถทางรถ
บ่ บ่เห็นฮอดทางย่าง
เพราะว่าที่ที่เป็นตันมา กองไงเขาหนา
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เออเอาไปได้บ่ล่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ โอ้ถ่ายคลิปบอกคือไงท่านี่
ตายแล้วเนาะ <laughs> เอาไปได้อยู่บ่เขาเขาไปรถ
ตาย
นี่จะ
เจ้าของบ่เป็นหยังดอก
ใช้แท็กซี่ไปเหรอ
นี่จะถ้าเอาขามไปขุด จะขามมัน
บอกบอกครับคุณบอกเขาคุณจะไปพวกตะ
เออ
มันก็บ่ใหญ่นี่มันการแตกไปซื้อ
จู
เออ
อืม
ของมันได้เปิดได้นี่
เออเอาของไว้ในนั้นเลย
เดี๋ยวนี่เลย
แม่น
เออพูดได้
ไปใช้แท็กซี่ไป
เออ
ไปส่งเขาตลาดหา
อืม
เดี๋ยวเช็คของให้มันก็บ่ได้เช็คของ
เออเออเปิดเบิ่งอะ
ขอออกมาเลยบ่หั่นขอแห้ง
ว่า เพราะว่าเขา
ถือว่าถือโอกาสไทยเช็คของในตัวเลยครับพี่น้องเนาะ
เสกเสกโอ้งามเลย
มันก็สิใหม่คนละบ่คือกันเนาะคือบ่เอาสองอัน
ถ่ายเป็นแตกว่าเป็นส่วนเนี่ย
อืม
รถไถตำ
ถ่ายรถ เออ
ปัญญากันได้เลื่อนมาจาก
จักบาทได้นี่
เออ
สองพันแปดสิบสี่
จักพัด เงินไปซื้อบ่ประตูเงินหาย
มันโอนเงินมาไป
กันยาลงไปในนั้น
โอเคสวยงาม
ก็ได้ให้งานมาเลย
แม่น
เออ
อ้ายสาวน้อยอ้ายสาวน้อย
สวัสดีครับสวัสดีครับพ่อลุงคำศรี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
<laughs> พ่อลุงคำศรี
โอ้ลุงคำศรีครับก่อนจะไหน
เอ อลุงคำศรีเด้อนี่
เออ ให้มันแต่งก่อนเราจะเห็นเป็นลุงเนาะให้มันแต่งซะก่อนเนาะ
คิดกันดู
<laughs> ตายแล้ว
คิดกันดูเลยสองคน
พี่แต่กันดูบ่โอ้ยบอกให้ลุงบอกให้ได้อีกแล้วบาง
เออ คิดกันดูถึงกัน
อีหลีถ้า
ที
story เศร้าๆนี่แม่นโลด <laughs>
แม่นเดียวบ่ลุงยังว่า
เออ
พี่กันดูบ่นี่ ตายแล้ว
อย่าลงไปขนมนั่นกับใบเสร็จ
อหย่างนี่ขนม
ขนม
ขนมถั่ว
ในนะเพิ่นมาแน่เกี่ยมเพิ่นเนาะ
เออมันสิเป็นถั่วนั่นล่ะ
ถั่วอันเม็ดนะ
ช่าง
เดี๋ยวใบเสร็จที่ในร่างนี่แหละ
อืม เพื่อไปเบิกกับไผได้แม่นบ่
สองพันแปดสิบสี่บาท
<laughs>
เรียกเราบ่กระจับจ้ะ ย่างอยู่
มวยขายแต่ทรงกับเบาต่ำกับเบาแถบถามหาอยู่ยังได้สิมาป่ะ
อืม บ่ไปจักเทื่อบ่
ไปอยู่
ไปเห็นกันแม่ในบ้านได้ นี่แหละทอมเพราะได้นั่งกินเหล้าอยู่บัด
นี่ใช้จำกัน
ฮะ
อืมนี่กินแต่ท้อง
บอกกันฟ้องกันได้อยู่เนี่ย
ไปใช้เหล่า
เออ
แต่ตุ่มถาไม่ได้สิไปตุ่มถาตะเวน
เนาะ
แม่แล้วยังเป็น
ค่ะค่ะ
ตุ่มถาเรื่องง่ายกับไปหลดกันได้กินเลยนะ
อาบน้ำไปดูเนาะ
เออ
เออ
กับแกะเขากินเหล้าเลยก็ได้เพราะตัวเขาอิ่มเขาอยู่แล้ว
บ่เอาก็ไปได้ <laughs>
อืมโอ้ยกินเขาเขา
แนวบ่ดีนี่โอ้คักเนาะ
กินด้วยกัน
<laughs>
นี่แหละก็มันเห็นไงนะแต่ว่ามันกับข้างในมันก็บ่ได้ยังไงดอกกะ
อืม
พอดีแหละกินได้ที่แล้วไปจอดตลาดหากับไปฝาก
เออ
อัน คนที่ไปไปเที่ยวแต่โจซื้อโจ
เออโอบาโจ
เออเคยเห็นอยู่
แม่น
โอ้
ที่ว่าเห็นตอนนั้น
บอกว่าไปตลาดหาได้ไปขายผักอยู่ตอนนี้บอกไปเก็บสองถุงบอกไปก่อน
โอ้ โอ้ไปไปก่อนมันเก็บตลาดสองถุง
แม่นไปไปดวงต้นแดงมาเลย
โอ้
ไปตะวันแดง
บอกไปบ้านไปหาสแกไปขายผักซอยไปซอยเขา
ย <laughs>
ตะวันแดงมาเนี่ย
ไปน้ำเขา ไปน้ำสแก
เออ หาผู้สาวอีกเหรอ
บ่ได้เถ้าแก่
เอ้า ไปไสล่ะน้องอันนั้น
ผู้ใด
ปูนาไปไส
ปูหน้าอยู่บ้าน
เอาอีกล่ะ
กลับแล้วบ่
โอ้ยเดี๋ยวกลับแต่วันที่
โอ้กลับเมื่อวานเมื่อก่อนนี่
ข้อยไปกินอันอันนั้นร้านเลาอยู่เดะเทื่อหนึ่งเออ
ว่า ไปแต่วันที่ยี่สิบสี่
ไปพี่น้องฝากเรียบร้อย
ไปจังว่ากัน ครับมื้อหน้า
ครับ
รอรถมารับ
เขามาของเจ้าหลายเทื่อเจ้าบ่ ไปหาข่อย
เออสิไปหาอยู่ดอก
ไปแตะโดนพุ่น
นี่ขี่ลัดไปนี่ออกไปนั่นอัน
เออ ค่าเดียวดอก
บัก
ทางรถไฟอันฝั่งนั้นน่ะ
ไอ้น้อยบ่มาก็บ่ไป
ข้างโรงบาลวรินทร์
ไปอยู่ไปอยู่
สิหายเอาอยู่
ไปไปไป
ไป
ไป
ครับ
เอิ้นแท็กซี่แล้วบ่นี่
ยังอยู่
โอ้โอ
เลยโทษจะน้อยกันนะ
เค
โอ้ยขอขอเมืองเลย
ครับ
ไม่เห็นเบียร์บนน้ำต่อกัน
<chuckles>
ไปจังว่ากันครับผม ครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับไปครับไป
มามา ฝากเรียบร้อย เดี๋ยวบ่ทันเพิ่นเพิ่นสิฟ้าวไป ไฟ ไฟบ่าวคำศรี
เออเออลืมโทรหากับคุณจีบ ขอให้ด่วน
อะก็โทรอยู่นี่ก็ได้อะเราฝากแล้วโทรบอกเธอนำ ได้ฝากอ้ายโจ <coughs> เช็กเปิดเช็กของให้เรียบร้อย
เออเอาเอาของให้อ้ายเราเด้อไอ้อ้วนนี่ กูอยู่หอเรานี่
ฝากเรียบร้อย เช็กของให้แล้ว
เอา เช็คของให้ละ แตกครึ่งแตก
มีถ่ายคลิปบ่
แตกน้อยหนึง
<laughs> มีเขามีเขามีแถมขนมไปนำอยู่
มีถ่ายคลิปบ่
ทายอยู่
เด้อถุงหนึ่ง
ของแถมสองพันแปดขนมถุงหนึ่ง
<laughs>
บ่ มึงบ่ได้อันน่ะยัดเงินใส่ในอันบ่จักหมื่นหนึ่งนี่
บ่ได้ยัด กูยัดกูยัดไปอยู่ประมาณเก้าพันนี่แหละ
<chuckles> เก้าพันหยัง
มึงทอดไม่กูเด้อ
<chuckles>
กับบ่กีบบ่
โอ้ยเก้าพันบาทอะนะ
โอเคเพื่อน thank you thank you หลายๆขอบใจขอบใจ
เออ
โอเค โอเค
เห็นราคาบ่ตรงใจตัวน่ะหรือว่าราคาก็บ่สูงแฮงบ่บ่ฟังอยู่
อืมก็พอซื้อได้อยู่
ฟัง
เออ มันถ่ายข้างทางน่ะเสียงดัง
อ่า
ไป มันคุยกันอยู่
ไทยบ่ถึงลาว อีอีลาวก็สามพันห้าบ่
ถ้าออกผลเลย
น่าจะประมาณนั้นแหละ
อืม
โอ้
หมายถึงของศูนย์น่ะเหรอ
ขอบใจขอบใจเพื่อน thank you มาก
โอเค
เออ บ่เป็นหยังพึ่งพาอาศัยกันเฮาเดี๋ยวเผื่อกูมีแนวพึ่งพาอาศัยมึงอยู่ฝั่งลาวมึงจั่งเดินเรื่องให้กู
ๆเอ้ยบ่ยากหรอก
ไป
ช่วยเหลือกันไปเด้อ
มึงเชื่อเมียอีกแล้วบ่
ฮะ
มึงเชื่อเมียอีกแล้วบ่
สิเป็นอาหลีส
<laughs>
ไปขอคนในแข่งอาหลีมาอยู่นี่ เนาะ <laughs> อลีจังหมาน
ไอ้ตาเรียบร้อยแล้วป่ะ
เออแล้วบอกพื้นมึงอยู่ในคลิปอยู่บ่หั่น
ว่า
เออไปฟังเอา
โอ้ยรถรถรถ
เออเออเออ
โอ้ยเขาโอ้ยทำไมคันนี้ขี่แบบนี้
ใจขอบใจ
โอ้
กูเริ่มโทรหามึงผ่านอยู่ไกลตามก็อยู่วัน
เสียว
แล้วก็ฟ้าไปตลาดด้วยกันนะ
นี่แหละ
ฮะ
ตาฝากน้ำ ไอ้ตาฝากน้ำมา ไอ้โจมา
โอ้
โอเคโอเค
โจเราไปเที่ยวจักมื้อซั่นเราสิไปหาเที่ยวกับมึงบ่ ปากเซ
โอ้โห ไปนำกันหรือเปล่า ไม่แน่ใจ
โอ้
เขาไปเที่ยวแต่เขาสิมั้ง
เออ
โอเค
โอเคโอเคเพื่อนจังว่ากันซั่นครับบ่ก่อนซั่น
แต่ถ้าเลี้ยวเลี้ยว
โอเคโอเค
โอกาสโอกาสหน้ายังใช้
นี่จะ
thank you
บริการใหม่
ตรงไปตรงไป ไป ไปพี่น้องเขาส่งไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อย เขาส่งของแล้วเนาะ ไปยาวแล้วบ่คลิปนี้เฮา เสร็จภารกิจแล้วบ่มื้อนี้
ไปเนาะ
เสร็จแล้วเนาะ <laughs>
บ่ได้บ่ได้ภารกิจหรอกต่างมาเฮ็ดเวียกให้หมู่นั่นแหละเนาะ
เออ
พึ่งพาอาศัยกันว่าง่ายเนาะ ต่าง ช่วยเหลือกันไปเด้อล่ะพี่น้องบ่ว่าอยู่ประเทศใดก็มีแขนมีขาคือกันเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นมนุษย์คือกันก็มีแขนมีขาก็ พึ่งพาอาศัยกันที่เจ้าที่ข้อย เพื่อเราได้พึ่งเพิ่นหรือเพิ่งเพิ่นเพิ่นพึ่งเราจั่งซี้ ก็ช่วยเหลือกันไปเนาะ แนวใดมันพอช่วยเหลือกันได้
อ่ะโอเคบ๊ายบายพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เฮาแหน่เด้อค่ะ
ฝากกำลังใจเรากับเมียสองคนแหน่เด้อทุกคนเนาะ
โอ้ยสิถือเองดอกย้าน
ชาวบ้านก็อยาก
ไป บ๊ายบายค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะไฟแดง
ไป สวัสดีครับบ๊ายบาย
ไฟแดง